เน้นการทรงฌานเจริญฌาน เน้นการอยู่กับลมหายใจ กับความรู้สึกโตในตัวเอง อานาปานสติก็แม่น สติปัฏฐานสี่ก็แม่น การเดียวกันนั่นแหละ เพื่อหยัง เพื่อสิตัดวงจรแห่งปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทแปลว่า เหตุปัจจัยทั้งหลายที่ทำให้สัตว์เวียนว่ายตายเกิด ไปตามตัณหาอุปาทานต่างๆ ไปตามความอยาก ไปตามความยึดที่หมักหมมสะสมอยู่ในอารมณ์ จึงเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท เหตุปัจจัยทั้งหลายที่สัตว์เข้าไปยึดมั่นถือมั่นจนเกิดกลายเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ยังค้างอยู่ มีอยู่ เกี่ยวข้องอยู่ รั้งอยู่ ในอารมณ์คือความยินดีพอใจตัวเดียวนั่นแหละ จึงเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท นี่เป็นคำบอกคำสอนหรือนัยยะให้เหตุผล ให้ข้อคิด ให้นำไปคิด แล้วก็สรุปด้วยตนเองได้นะ จึงบอกว่า <coughs> ทีนี้ถ้าเฮาสิเอาตามนัยยะหรือเหตุผลต่างๆ เพื่อเข้าไปคิด เฮาสิตัดวงจรแห่งการเกิดตัวนี้ ตัดเอา ลัดเอาหม่องใดหม่องหนึ่งก็ได้ทั้งนั้น ลัดเอา คำว่าลัดเอานี่ หมายความว่า สมมุติว่ามันเป็นวงกลมอยู่นี่ เฮาสิตัดข้อต่อมันหม่องใดหม่องใด หม่องใดหม่องหนึ่งก็ได้ ในโซ่ ในตรวนตัวนี้ ในเครื่องผูก เครื่องร้อยรัดตัวนี้ อันนี้จึงว่ามาตัดเอาตรงนี้ อันนี้คือเป็นนัยยะ คือให้ข้อคิด ทุกคนนำไปคิดว่าตัณหา นี่คือความอยาก นี่ความอยากของเฮานี่ ที่อยากใดก็ซ่าง ในกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ก็เกิดจากอยากตัวเดียวนั่นแหละ มันแจกแจงออกไป แล้วอุปาทาน คือความยึด อุปาทานสี่อย่าง ทิฏฐุปาทาน ก็เกิดจากตัณหานั่นแหละ คือความอยากของเฮา ทิฏฐุปาทาน เลยเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นที่ตั้ง เอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ บ่ต่างดอกกับที่เพิ่นว่าใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน อันเดียวกัน ทิฏฐุปาทาน สีลัพพตุปาทาน จากสิ่งที่เคยได้ยิน ได้ฟัง ได้รู้ ได้เห็น จดจำมา เนี่ย กามุปาทาน เกิดความยินดีพอใจในรูป ในรส ในกลิ่น ในเสียง สัมผัส อารมณ์ความรู้สึกที่ฝังเอาไว้ในจิต แล้วก็อัตตวาทุปาทาน นี่คือความรู้สึกตัวเองที่ว่าใช่ต้องอย่างนี้ จริงอย่างนี้ อย่างอื่นไม่จริง หรือว่าอัตตาตัวตนนั่นเอง อัตตวาทุปาทาน ก็คือมีความรู้สึกว่าความเห็นของตนเองจากสิ่งที่ได้ยินได้ฟังได้รู้มานี่ ตลอดทั้งความพอใจของตนเอง รวมแล้วเป็นนั่นแหละ คือตัวตนของตัวของเองแท้ๆ ที่ยังมีความรู้สึกพอใจอยู่ ถ้ายังมีความรู้สึกพอใจอยู่ ความไม่พอใจก็เนืองกันอยู่ในนั้น นี่ให้เอาไปคิดเบิ่ง บัดนี้คำว่าตัณหาคือความอยาก อยากแบบใดก็ช่าง มันสิรวมไว้ในความคิดของเฮา เรียกว่าเอาความเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน แล้วเกิดจากการได้ยินได้ฟังมา เมื่อได้ยินได้ฟังมา เลยมีความอยากเป็นแบบนั้นแบบนี้ ตามที่ตัวเองพอใจที่อยากจะเป็น จนก่อเกิดเป็น นั่นคือเป็นตัวตนแท้ๆของตัวของเอง สรุป ทิฏฐุปาทาน สีลัพพตุปาทาน กามุปาทาน อัตตวาทุปาทาน รวมแล้วก็คือความรู้สึกในอันเดียวกัน คือเป็นก้อนเดียวกัน เป็นใจเดียวกัน เป็นจิตก็ได้ เป็นใจก็ได้ คืออันเดียวกัน คือความหมายเดียวกัน เป็นมารวมแล้วอยู่ในความรู้สึกที่ยึดมั่นถือมั่นอยู่ เนี่ย นี่คือเหตุผล บาดนี้เฮาเฮ็ด ที่ยึดมั่นถือมั่นอยู่นี่ มันบ่รู้สึกตัวเองเด้ว่ามันยึด แต่ว่ามันเข้าใจแต่ว่ามันถูก ถูกตามความเห็นของฉัน ถูกตามสิ่งที่ฉันได้ยินได้ฟัง ได้รู้ ได้สัมผัสมาเด้ ถูกตามที่ฉันพอใจ นั่นแหละคือตัวตนแท้ๆ มันมารวมลงตัวนี้ นั่นแหละ นี่คือหลง คือมันบ่รู้ ว่าซั่นสิว่า อวิชชาคลุมหัว อวิชชาคลุมหัว อวิชชาคลุมท้าย อวิชชาคลุมหน้าคลุมหลัง คือความไม่รู้นั่นแหละ มันเป็นวงจร เป็นวงกลม อวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขาร สังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณ วิญญาณเป็นปัจจัยเกิดนามรูป นามรูปเป็นปัจจัยเกิดอายตนะ อายตนะเป็นปัจจัยเกิดผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทาน อุปาทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพ ภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติ ชาติเป็นปัจจัยให้เกิดชราและมรณะนั่น เห็นบ่ล่ะ บ่ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นก็ตาม ไม่เป็นไปอย่างอื่น มีแต่แก่ มีแต่เจ็บ มีแต่ปวด มีแต่ป่วย และก็มีแต่ตายเท่านั้น จึงว่าชาติชรามรณะ โสกปริเทวทุกข์ เศร้าโศกอาลัยอาวรณ์ซึ่งกันและกัน เพราะตัณหาและอุปาทานนะ บัดนี้เฮาสิตัดมันออก เฮ็ดจั่งใด เฮาสิตัดมันได้ เฮาสิตัดให้มันขาดออกเลย ความคิดหรือพิจารณาหรือวิปัสสนา แปลว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง มันก็รู้ด้วยการคิด คิด สรุป อ๋อ แน่นอน แม่นแล้ว ถูกต้องแล้ว บ่เป็นอย่างอื่น ต้องเป็นอย่างนี้แบบเดียว เนี่ย เป็นแบบใด สัตว์ทั้งหลายถึงมันยังมีตัณหาและอุปาทานอยู่ก็ไปหาเกิด เมื่อเกิดแล้วก็แก่เจ็บตายเท่านั้น บ่เป็นอย่างอื่น เป็นอย่างนี้อย่างเดียว เฮ็ดจั่งใดสิบ่เกิด เพิ่นก็เลยให้ตัดวงจรแห่งความคิด คือหยุดคิดจึงไม่เกิด ถ้าเกิดคือยังคิด นั่นแหละ จึงให้ทุกคนเอาไปตั้งใจหรือมั่นใจตัวเองในลมหายใจ ที่บอกว่าทรงฌาน เจริญฌาน หรือที่ว่าจับจุดอุณาโลมเด้อ เฮาอยู่ในกายเวทนาจิต จิตเวทนาจิต มันคุมหมู่อยู่แล้ว จิตนั่นกับผู้รู้ ผู้รู้กับจิต คือความรู้สึกตัวนี่อันเดียวกัน ให้ทุกคนไปทำความรู้สึกตัวอยู่กับลมเข้าลมออกมั่ง ทำความรู้สึกตัวในกายนี่แหละ อยู่กับลมเข้า รู้สึกว่าลมเข้าก็เย็น ลมออกก็เย็น อยู่ในโพรงจมูกอันเดียวนั่นแหละ บางครั้งมันแม้นว่าจะไม่รู้สึกตัวในลมเข้าลมออกในกายนี้ ก็ให้รู้สึกตัวกับความรู้สึกตัวที่นิ่มๆหน่วงๆ อยู่ตรงกลางระหว่างคิ้ว เรียกว่าสร้างฐานที่ตั้งแห่งผู้รู้ ฐานที่ตั้งแห่งจิต จิตกับผู้รู้ ผู้รู้กับจิตเดียวกัน ทำให้เกิดเอกะ คือเป็นหนึ่ง เอกัคคตาจิต เอกัคคตาลม จิตตั้งมั่นในความรู้สึกที่เป็นหนึ่ง หนึ่งนี่ต้องบ่มีสอง หนึ่งนี่ต้องอุเบกขาเท่านั้นจึงจะเกิดขึ้นได้ เข้าใจว่าล่ะ นั่นแหละจั่งว่าให้เฮาบ่จำเป็นต้องอ่านหนังสือออกหลาย บ่จำเป็นต้องไปจำอิหยังมามาก บ่จำเป็นต้องไปรู้ชื่อมันก็ได้ ในเรื่องแม้นอ่านหนังสือบ่ออกมันก็สามารถบรรลุได้ทั้งนั้น แต่ว่าการบรรลุนั่นบ่ได้บรรลุด้วยการคิด เข้าใจว่าล่ะ การผู้ใดก็ช่างที่คิดว่าตัวเองบรรลุนั่นบรรลุนี่นั่น มันยังไม่ถูก แต่ว่าเขาจะรู้อยู่ในเขาเอง โสดาก็รู้ในโสดา สกิทาคาก็รู้ในสกิทาคา อนาคาก็รู้ในอนาคา อรหัตก็ฮู้ในอรหัตเด้ คนผู้นั้นสิรู้สึกตัวเอง แต่ไม่พูด เข้าใจว่าล่ะ บ่เว้าง่ายๆเด้ ผู้รู้ไม่ค่อยพูด รู้จักบ่ล่ะ ผู้พูดไม่ค่อยรู้ นั่นแหละจั่งว่าแต่ละคนจะไปสำคัญตนว่าตัวเองเป็นคนบรรลุนั่นบรรลุนี่แหม นั่นน่ะมันมืดมิดปิดตานั่น คือบ่รู้สึกโตเลย บ่รู้สึกโตเลยเด้นั่นน่ะ ตามความเป็นจริงบ่รู้สึกโต มีแต่เข้าใจว่าต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนั้น พระอรหันต์ต้องเป็นอย่างนั้น เนี่ย พูดไปถือเอา แต่ว่าไม่รู้สึกตัวในปัจจุบันขณะ ลมเข้าออก หรืออุณาโลมเกิด หรือความรู้สึกตัว ปีติปราโมทย์เกิดขึ้นในตัวเองตลอด แค่นี้ก็ได้แล้ว บางคนก็อยู่กับลมหายใจ บางคนก็อยู่กับความปีติปราโมทย์ อันเกิดความอิ่มเอิบปัสสัทธิ จิตผ่อนคลาย ผ่อนคลาย คือบ่คิดเรื่องใดเข้ามา มีแต่ความรู้สึกเดียว อิ่มเอิบ ปีติปราโมทย์ ชาภัคคุโร อยู่จั่งซี้เลย เพ่งอยู่ในความรู้สึกอันเดียว ชาภัคคุโร อยู่ในความรู้สึกอันเดียว เพ่งอยู่ในจิตเดียว ความรู้เดียวเด่นเป็นหนึ่ง เห็นไหม อยู่อิ่มเอิบ เดินไปย่างไปเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ ความรู้สึกก็บ่หนีออกจากกาย นั่นแหละคือสติ บางคนก็อยู่กับลมได้ ทำงานคุยกับคนอื่นก็ซ่าง อานาปานสัญญาสติ รู้สึกตัวทั้งๆ ที่คุยกับคนอื่น กับทำสิ่งอื่น บางคนเขาก็ชินแบบนั้น ชินโดยการอยู่กับลม โดยที่บ่ต้องไปจ้องกับลม แต่รู้สึกอยู่กับลมเนี่ย จึงเรียกว่าอานาปานสติสัญญา ตัวนี้ มันต้องเป็นอัตโนมัติแล้ว เว้าภาษาโลกๆ แน่ เป็นแบบนั้น เฮ็ดหยังอยู่เขาก็รู้ลมของเขา เฮ็ดหยังอยู่เขาก็รู้ว่า รู้สึกตัวว่าร่างกายเขานั้นหายใจ พวกนี้ชำนาญแล้วนี่ ความคิดอยู่อย่างหนึ่ง ร่างกายหายใจอยู่อย่างหนึ่ง ผู้รู้อยู่อีกอย่างหนึ่ง แต่ไม่เข้าไปยึดในผู้รู้ แต่รู้ นี่คือพวกที่เขาอยู่กับลม บาดนี้สำหรับผู้ที่อยู่กับชาภัคคุโร เพ่งอยู่ในฌานอันเดียว มันก็ต้องเป็นอุเบกขาอยู่แล้ว มันจึงสิเกิดความปีติปราโมทย์เกิดขึ้นได้ นี่เขาก็เอาตัวนี้เป็นตัวรู้เหมือนกัน รู้สึกตัว สติเขาอยู่กับนี้ ชาภัคคุโรภิกขุ สตินามะ เป็นผู้รู้สติ เป็นผู้รู้สึกตัว เป็นผู้รู้สึกตัว นี่ อยู่ในร่างกายเจ้าของนี่แหละ เพิ่นจึงให้เฮาอย่าหนีออกจากสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม ธรรมบ่ทันได้เว้า เอากายเวทนาจิต จิตเวทนากาย อันนี้เรียกว่า จิตที่มันคุมหมู่อยู่แล้ว มันรู้อยู่แล้วนะ ทีนี้รู้หยังก็รู้ลมหายใจมั่ง รู้สึกโตในความอิ่มเอิบปีติปราโมทย์นั่นแหละ มันสิตัดความคิดทั้งเบิดออก เลยเอิ้นว่าตัดวงจรแห่งการเกิดของหมู่สัตว์ทั้งหลาย ตัดวงจรแห่งความคิดนั่นเอง เห็นบ่ ทิฏฐุปาทาน บัดนี้บ่คิด จากสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมา ละสัญญาแล้วเด้นั่น อยากว่าล่ะ สีลัพพตุปาทาน จากสิ่งที่ได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็น ได้จดจำมา ได้รู้สึกมาก็ว่า นั่นแหละ บัดนี้เฮาเลยตัดความคิด ทิฏฐุปาทาน เนี่ย ดับความคิดเจ้าของ หยุดความคิดเจ้าของ จากสิ่งที่ได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นมา ถ้าตัดตรงนี้ได้ หยุดตรงนี้ได้ ทันตรงนี้ได้ กามุปาทาน อารมณ์ความรู้สึกในความยินดีพอใจในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในสัมผัส เกิดขึ้นไม่ได้ อัตตวาทุปาทาน ความรู้สึกที่ยังมีอยู่ในความพอใจเกิดขึ้นไม่ได้ จึงเรียกว่าหยุดคิดปรุงแต่งในความอยากได้และอยากเป็น นี่เป็นภาษาบอก ภาษาพูด ภาษาเขียนที่กลั่นออกมาจากความรู้สึกที่หาภาษาบ่ได้ เพิ่นยอดเยี่ยม พระพุทธเจ้านั่น สามารถเอาสิ่งที่บ่มีมาเว้าเป็นคำเว้า เฮ็ดให้คนเข้าไปถึงสิ่งที่บ่สามารถสัมผัสด้วยตาด้วยหูด้วยหยังได้ แต่ว่ารู้ในหั้นแหละ จั่งว่าให้ทุกคนมั่นใจในตัวเดียวนี่แหละ บ่ต้องไปเฮ็ดอย่างอื่นดอก อ่านหนังสือบ่ออก ก็ฮู้อยู่ตั๊วในความคิดเจ้าของ เอ้า มึงสิคิดไปหยัง มึงคือบ่มาอยู่กับลม ก็ฮู้ซั่นตั๊ว แม่นอ่านหนังสือบ่ออกก็เลย หูก็มีอยู่ ฟังได้เข้าใจอยู่เด้ล่ะ แม่นอ่านบ่ออก อ่านบ่ออกเขียนบ่ได้ก็ซ่าง ตะกี้ไผไปอ่านออกเขียนได้ปานนั้นเด้ เนาะ นั่นแหละ <coughs> ว่าให้พวกเฮาตั้งมั่นหรือมั่นคงอยู่ในหลักเดียว สติปัฏฐานสี่ อานาปานสติ แล้วก็เพ่งอยู่ในฌานอันเดียวนี่แหละ พุทธเจ้าบ่สอนหลายดอก ให้พวกเฮาอ่านเบิ่ง สังเกตเบิ่งในอันโอวาทปาติโมกข์นั่นเด้อ เพิ่นสอนแค่ฌานสี่หนึ่งเด้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนั้นคือเขามีมาก่อนซื่อๆดอก สมาบัติ 8 เพิ่นบ่ไปสอนสมาบัติ 8 ดอก แค่ปฐมฌานนี่ อย่าดูถูกปฐมฌานเด้ คนบรรลุหลายๆ เพราะปฐมฌานหรือขณิกสมาธินี่เอง มันสิเห็นความเกิดดับไปพร้อม เนี่ย นั่นแหละ นี่หลักการพวกเฮาบ่เข้าใจ เฮาบ่เข้าใจดอก นี่คือหลักการ ที่จริงก็เข้าใจได้อยู่ แต่ว่าบ่ทั้งเบิด แต่สิ่งที่เข้าใจตัวเองได้นี่แหม เวลามันไปคิดถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้ เอ้า มึงไปคิดหาเขาเฮ็ดหยัง มึงไปเกิดนำเขาเฮ็ดหยัง นี่แหม นี่แหมสิ่งที่เข้าใจได้ง่ายๆ แหม มึงคือบ่อยู่ในฮูดังมึง มึงคือบ่อยู่ในลมหายใจของมึง มึงคือบ่อยู่ในความรู้สึกที่ตัวเองของมึง มึงไปคิดถึงผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดหยัง นี่เข้าใจได้เบิดทุกคน บ่อ่านหนังสือก็ได้ นั่นแหล้ว ขนาดคนหูหนวกตาบอดก็เข้าใจได้เด้แนวนี้ อันนี้ตาก็ดี หูก็ดีแท้ๆ เนาะ นั่นแหล้ว อยู่ในตัวเองแค่นี้นะ ถ้าออกจากลมปั๊บ ออกจากความรู้สึกในกายปั๊บ เอ้า มึงไปแล้วเนาะ เมื่อกี้มึงคิดถึงไผ นี่มึงกำลังไปเกิดกับเขา ดึงกลับมาหาลมหายใจปั๊บ อุณาโลมขึ้นปั๊บ อยู่กับตัวนี้ ไปอีกแล้ว ดึงขึ้นมา ไปอีกแล้ว ดึงขึ้นมา จนเกิดว่ามันเกิดเป็นอัตโนมัติพุ้นละ บ่ว่าพวกเจ้าสิยืนเดินนอนนั่งหยังก็ซ่างนะ เกิดอัตโนมัติดอก ต่อมาพวกเจ้าสิเห็นดอก ความคิดมันลอยไป แต่ความรู้สึกในกายมันมีอยู่ รู้จักบ่ล่ะ อย่าให้ความรู้สึกออกจากกาย แม้นความคิดจะไป นั่นแหละ มันสิเข้าใจเองดอกบัดนี้ ผู้นั้นก็สิสัมผัสด้วยตัวเองได้ สิรู้ด้วยตนเองได้เลย ทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชิน ทำให้เป็นดุจดังญาณ ก็สิเกิดความรู้ในตัวเองนั่นแหละขึ้นมา อ้าว ความคิดมึงคิดแต่มันเนาะ มันแม่นความคิดไม่ใช่เรา เราก็ไม่ใช่ความคิด ความคิดนี่บ่เป็นของเฮา บังคับไม่ได้ เห็นบ่นี่ อ๋อ แต่กี้กูหลงคิดไปนำมึงเนาะ นี่เป็นจิตตสังขารต่างหาก นั่นแหละ มันเป็นปรุงแต่งของมันไปต่างหาก เฮาไปมีอารมณ์ร่วมกับมัน เฮาเลยมีความรู้สึกไปกับมัน แต่กี้เฮาบ่มีจุดยืนจุดอยู่ เฮาบ่มีวิหารธรรม เราไม่มีเครื่องอยู่ เราไม่รู้ว่าเครื่องอยู่จะต้องทำยังไง เฮาบ่รู้จักวิธีสร้างเครื่องอยู่ของเจ้าของเอง ตอนนี้รู้แล้ว ฮู้แล้ว ก็เฮ็ดเอาไผเอามัน เข้าใจว่าล่ะ ฮู้แล้ว รู้แล้ว เฮ็ดเอาของไผของมัน นั่นแหละ บ่อยมาก ชิน ชินอยู่กับความรู้สึกตัว นี่ บาดนี้ รู้สึกตัวกับลมหายใจเข้าออก หรือรู้สึกตัวเฉพาะมีเพ่งอยู่ในอารมณ์เดียว หรือจิตที่อิ่มเอิบปีติปราโมทย์นั่นเอง นั่นแหละ เพราะว่ามันผ่อนคลายเด้ ผ่อนคลาย คือมันสลัดความคิดอื่นๆ ออก มันเลยเอิ้นว่าปีติปราโมทย์ แช่มชื่นแบบเบิกบานอยู่ใน บางคนก็อยู่ระหว่างท่ามกลางอก บางคนก็แค่นี้น่วงอยู่ลึกเย็นลึกเข้าไปในกระดานหน้าผาก ผู้ใดก็รู้จักตัวคำว่ากระดานหน้าผากเนาะ บางคนก็เนิบนาบ เนิบนาบอยู่หนังหัวเฮานี่ละ บางคนก็อยู่หน้าอก บางทีความรู้สึกนั่นก็วิ่งไปตามกาย ไปตามแผ่นหลัง ไปตามหน้าอก หยังก็แล้วแต่ สิไปตามอิหยังก็ซ่างอยู่ในร่างกาย ว่าแต่ความคิดเฮาอย่าหนีออกจากมัน เข้าใจว่าล่ะ อย่าหนีออกจากความรู้สึกนั่นนะ อยู่จั่งซี้แหละ เฮ็ดไปเถอะ เฮ็ดไปเท่าตายพุ้นละ เฮ็ดไปจนตาย บ่ต้องไปสำคัญมั่นหมายว่าบรรลุนั่นบรรลุนี่ดอก อันที่เพิ่นนำออกมาสอนว่าโสดาสกิทาคาน่ะ เพียงแค่ว่าเพิ่นให้เกิดกำลังใจ เพื่อให้เกิดความฮึกเหิม เพื่อให้เกิดศรัทธา และศรัทธามีกำลัง เพื่อให้มีความหวังอยู่นะ ก็เป็นกำลังหรือแรงดลบันดาลใจอันหนึ่ง ที่เพิ่นสั่งสอนแสดงว่า โสดาตัดอบายภูมิได้แล้วนี่ แต่ว่ายังเหลืออีกเจ็ดชาติมั่ง หกชาติ สามมั่ง หนึ่งมั่งก็ว่าไป สกิทาคา แปลว่าผู้เกิดอีกคราวเดียว จั่งซี้ เฮาก็พอมีหวัง มีกำลังใจ อนาคา แปลว่าผู้หมดอารมณ์ทางกาม ไม่กลับมาเกิดอีก แต่คนเบิดอารมณ์ทางกามบ่เกิดอีกเด้ มันบ่มีแนวสิมาสร้าง มันบ่มีแนวอยากได้ เหมือนกันกับพวกเฮาได้สร้างบ้านสร้างเรือน ได้ฉกชิงวิ่งราว ได้ตีได้ฆ่า ได้ลัก ได้ปล้น ได้จี้นี่แหละ เพราะว่าเหตุแห่งความสร้างบ้านสร้างเรือนคือผัวกับเมีย มันเลยสร้าง จักว่าล่ะ ถ้ามันบ่มีสิ่งเหล่านี้มาเป็นแรงกระตุ้นดลบันดาลใจแล้ว มันก็บ่สร้างดอก เพราะว่ามันบ่มีอารมณ์กาม จักว่า นั่นแหละ กามจึงละกามไม่ได้ กามละด้วยวิธีตัดความคิดเท่านั้นแหละนะ นั่นแหละจั่งว่าเฮ็ดไป บ่ต้องไปสำคัญมั่นหมาย ว่าเฮาเป็นหยัง เป็นนั่นเป็นนี่ บ่ต้องไปบอกไผดอก คนที่บอกว่าเป็นมันบ่ได้เป็นดอก จักว่าล่ะ แต่มันก็รู้ในตนเอง จึงบอกว่าผู้รู้ไม่ค่อยพูดถ้าไม่ถูกถาม จักว่าล่ะ เพิ่นบ่ค่อยเว้าเอาเองเด้ มีผู้ถาม มีผู้หยัง หรือบางทีเพิ่นก็แค่ว่าอปทานเฉพาะเพิ่นเองซื่อๆ เด้ รำพึงอยู่เฉพาะเจ้าของก็มี ยิ้มขึ้นเฉพาะเจ้าของก็มี ถ้ามีคนถามเพิ่นจั่งเว้านะ อปทาน หรือบรรลือสีหนาทเอาเองจั่งซี้แหม นั่นแหละ บอกว่าบ่ให้ไปสำคัญว่าเฮาสิบรรลุหยังดอก ว่ามันบ่มีผู้ใดบรรลุดอก ที่บรรลุอยู่ในหนังสือ แต่ว่าล่ะ แต่ว่ามีอยู่เพิ่นหังบ่เว้า บ่อยากให้ทุกคนไปเว้าว่าเจ้าของนั่นบรรลุนั่นบรรลุนี่ เพราะเท่าที่ผ่านมาที่เห็นมานี่ คือเฮาอยู่นำกัน ประสบการณ์เฮามีมากับการคบค้าหมู่ภิกษุสงฆ์ร่วมกันมานี่หลาย ท่านจะมาประมาทผมเด้ ฮู้บ่ ผมนี่อนาคามีเด้ บ่นานสึกไปเอาเมียแล้ว อนาคามีว่าซั่น แน่ ก็มันเป็นจั่งซี้เด้ล่ะ ผมว่าผมบรรลุโสดาบันแล้วเด้ ผม บ่ฆ่าสัตว์เด็ดขาด ไปเด้บัดนี้ ทางนี้แนวเฮ็ดให้เฮาเห็น ตั้งใจฆ่าขี้เข็บแมงงอดให้เฮาเห็นอยู่แน่ โอ้ มึงคือโพดแท้ ไอ้สัตว์ร้าย ไอ้ตัวร้าย นั่น เห็นบ่ล่ะ บ่มีสัตว์ร้าย ถ้าคนที่เขาเจ้ารู้นั่นน่ะ จักว่าล่ะ ฆ่าขี้เข็บ เนี่ย ฆ่าขี้เข็บ ฆ่าแมงงอด มันบ่ได้มีสัตว์ร้าย มันมาหากินแต่มัน แต่ตัวเองไปเข้าใจแน่ มันบ่ทันได้วาง แม่นบ่ล่ะ นี่ก็มี บางคนน่ะยิ่งไปกว่านั้นอีก มาฟังธรรม มาฟังธรรมนี่ผมบรรลุอรหันต์แล้ว ผูกไว้ ผูกไว้ ประเภทนี้ ไล่คนนั้นไล่คนนี้ ผู้ใดบ่ฟังตีเขาก็มี อรหันต์แม่มึงบ่จะไปหาเห็นแนวนั้น เห็นบ่ล่ะ เขาแย่ปั๊บ สูนวือวือขึ้น ท่านดูถูกผม ตีเปิงเปิงปางปาง สิฝ่ามือไปตบเขา ได้ผูกไว้ นั่นแหละ อรหันต์บ้า จั่งซั้น <coughs> นั่นแหละจึงบอกว่าผู้รู้นั่นเพิ่นบ่ค่อยพูดดอก คือรู้ในตัวเองเพิ่นเอง เฉพาะตนของเพิ่นเอง ไม่ค่อยพูด ผู้พูดนั่นน่ะคือไม่รู้ บ่รู้สึกตัวเลยล่ะ นั่นแหละสิไปหาว่าความนั้นความนี้ ว่าบอกไว้ เฮาผ่านมามากแล้วล่ะนะ อันที่ว่าเป็นจั่งซี้มันเป็นร้อยๆ พุ้นเด้ นั่นแหละ พวกอันส่ำหลงนิมิตนี่ โอ้ย เยอะแยะ ย้านนิมิต แต่เห็นพระพุทธเจ้าก็เว้านำคุย กราบไหว้ ถ้าเห็นผีก็แล่นแน่ ส่ำนี้หนึ่งเด้ มันบ่ได้ไปเทียบยากเด้ อันพวกหลงนิมิต เมานิมิต ถ้าเฮาบอกก็ว่า อุ้ย อาจารย์ไปเห็นคือผมจะมาเถียง ซั่น มีเบิดเอาโลด อิหยังก็เลย นั่นแหละ เพราะว่าออกจากความรู้สึกในกาย เข้าใจบ่ล่ะบาด เพราะว่าออกจากความรู้สึกในกาย เพราะว่าออกจากลมหายใจ บ่ตัดวงจรแห่งความคิด บ่ตัดวงจรปฏิจจสมุปบาทก็ว่า นั่นภาษาบาลีเฮาบ่เข้าใจ เหตุและปัจจัยทั้งหลายให้เกิดตัณหาและอุปาทาน เหตุและปัจจัยทั้งหลายให้สัตว์เวียนว่ายตายเกิด คำว่าปฏิจจสมุปบาทนั่นน่ะ นั่นแหละ ภาษาเฮาเหตุและปัจจัยทั้งหลาย ที่เฮ็ดให้พวกเฮาน่ะ มีอารมณ์ความรู้สึกพอใจมั่งไม่พอใจมั่ง อันนั้นแหละเกิด เกิดภพ ภพเกิดแล้วแต่ว่าทันตาย ตายแล้วก็ไปตามอารมณ์จิตสุดท้าย อารมณ์คือความรู้สึกพอใจบ่พอใจ จิตคือการคิด ฉะนั้นถ้าบ่อยากเกิดก็อย่าคิด อยู่ในลมมันเนียนๆเนื้อๆนิ่งๆนั่นแหละ เข้าใจบ่ล่ะ เอา พอ